การประกาศเจตนารมณ์ของประชาชนจะเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนทุกคน นะครับ จริงๆแล้วทุกสีคือคนที่เป็นสัญชาติไทยทุกคนเนี่ย นะครับที่ไม่ต้องการความการเป็นทาสเนี่ยครับไม่ต้องการเผด็จการเนี่ยและก็ต้องการโอกาสและต้องการประโยชน์และต้องการความสุขในชีวิตเนี่ยสามารถที่จะประกาศร่วมกันได้ ทั้งประเทศ ผมยกตัวอย่างวันนี้นะฮะยกอย่างวันนี้เรามีสิ่งที่เรียกกันว่าสำคัญสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งนะฮะเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในประเทศไทยนั่นคืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เราก็บอกว่าอะไรที่มันเป็นอนุสาวรีย์มันตายไปแล้วแต่มันเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เราลองนึกภาพดูและส่วนใหญ่เวลานั้น เวลามีเหตุการณ์อะไรเราก็จะไปชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพราะนั่นเรากำลังต้องการจะประกาศให้โลกนะให้ประเทศและก็โลกเนี่ยรู้ว่าเราเนี่ยต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเราถึงได้ไปชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ผมอยากให้พี่น้องลองหลับตาแล้วนึกภาพใหม่ นะครับ ลองหลับตาแล้วนึกภาพใหม่ว่า ถ้าตรงนั้นไม่ใช่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แต่เป็นการประกาศเจตนารมณ์ของประชาชนทั้งประเทศ ไม่ใช่เจตนารมณ์ของคณะราษฎรด้วยซ้ำไป เพราะคณะราษฎรก็คือคณะใดคณะหนึ่ง เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับลงไปได้ แต่เจตนารมณ์ของประชาชน จะยังคงอยู่ คู่ฟ้าดินของประเทศไทย ตลอดไป เพราะอะไรเพราะมันเป็นเจตนารมณ์ที่ได้ถูกประกาศไว้จากประชาชนและมันจะเป็นคอคือแก่นแท้แก่นนะครับของการต่อสู้แล้วรวมกลุ่มและหลายกลุ่มและประชาชนที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มด้วยแต่มีความต้องการให้ประเทศชาติเป็นประชาธิปไตยเข้าด้วยกัน เพื่อเดินหน้าขับไล่เผด็จการให้พ้นไปจากแผ่นดินไทยทำการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองของประเทศ นะฮะถ้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไม่ใช่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แต่เป็นเสานะครับที่เขียนคำจารึกของการประกาศเจตนารมณ์ของประชาชนไทยเอาไว้ ว่าในวันข้างหน้าลูกหลานไทยใครจะมาทำเผด็จการ มันจะขัดต่อเจตนารมณ์ของประชาชนทันทีไม่ได้ขัดต่อเจตนารมณ์ของคณะราษฎรไม่ได้ขัดเจตนารมณ์ของคณะใดคณะหนึ่งหรือพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองเมืองหนึ่ง แต่จะเป็นเจตนารมณ์ ของประชาชน ไม่ว่าท่านจะอยู่กับกลุ่มไหนกลุ่มใดที่ท่านนะครับทำการต่อสู้ณวันนี้นะครับเพื่อประชาธิปไตย ถ้าเราได้มีโอกาส นะครับประกาศ เจตนารมณ์ของแผ่นดิน นะครับของคนไทยเนี่ย นะฮะ เข้าด้วยกันแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งเราจะมี common core ที่เราเรียกว่าแก่นเดียวกันเราจะมีแกนเดียวที่เป็นแกนที่เราสามารถจะใช้เป็นที่พักพิง นะครับ ให้กับฝ่ายประชาธิปไตยและก็ความชอบธรรมในการต่อสู้ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวง ผมยกตัวอย่างอีกนิดหนึ่งนะครับ วันนี้เราบอกว่าไม่มีนักการเมือง ที่จะมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในสภาเลย นะคือบริบทนี้เราจะได้ยินมาใช่ไหมครับพี่น้องบางคนก็จะพูดถึง แต่เราลองนึกดูสิว่ารัฐสภาประเทศไทยวันนี้ เมื่อไหร่ที่กฎหมายมันผิดเพี้ยนเนี่ย เราจะไปนำมันไปเทียบเคียงหรือว่า refer to คือ เราจะนำมันไปนะฮะเปรียบเทียบนะฮะว่ามันขัดต่อเจตนารมณ์คณะราษฎรหรือไม่มันทำไม่ได้เพราะคณะราษฎรหมดไปแล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในเมื่อมันสิ่งที่มันขาดไปคือเจตนารมณ์ของประชาชนนะที่ถูกประกาศเอาไว้นะที่ถูกประกาศเอาไว้นะครับ มันเลยทำให้นักการเมืองเนี่ยแล้วระบอบสภาของเราเนี่ยไม่มีที่พักพิง คือข้างหลังเขาต้องพิงฝาถ้าเรามีเจตนารมณ์เป็นฝาผนังนะครับให้ตัวแทนของเรา ได้ใช้เป็นที่พิงคือยึดเอาไว้เป็นความชอบธรรมยึดเอาไว้เป็นหลักการยึดเอาไว้เป็นปรัชญา การต่อสู้ของฝ่ายประชาธิปไตยก็คงไม่เพียงพล้ำให้กับฝ่ายเผด็จการมาได้ถึงขนาดนี้ นี่คือความแตกต่างระหว่างคณะราษฎรการประกาศของคณะราษฎรกับสิ่งที่เราควรจะทำเพื่ออนาคตนั่นก็คือการประกาศ เจตนารมณ์ของประชาชนไทยหรือที่ถ้าใช้เป็นภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Declaration the Declaration of the Will of the People เพราะจริงๆแล้วถ้าท่านคิดดูให้ดีนะคำว่า the will นี่คือเจตนา will เนี่ยนะครับมันแปลว่าเจตนา นะฮะ เราไปเลือกตั้งเราเลือกพรรคที่เราต้องการเพราะนโยบายดีตามที่ประชาชนส่วนใหญ่เห็นเราเลือกเขาเลือกไปเขาเอาของเข้ามาขายคือเขาเอานโยบายเข้ามาขายประชาชนบอกว่า yes ประชาชนบอกว่าใช่ก็ไปกาบัตรให้เขานั่นก็คือว่าประชาชนเนี่ย ได้กำลังบอกคือใช้ will คือใช้เจตนาเนี่ยนะผ่านการเลือกตั้งเป็นตัวมาบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่มีเจตนานะครับมีความชอบมีเจตนาที่ชอบที่ต้องการให้นโยบายนี้นำเข้าสู่การปฏิบัติจากคนจากตัวแทนของประชาชน นะครับ ถ้าเราทำได้แล้วการประกาศเจตนารมณ์นี้ประกาศขึ้นพร้อมกันนะครับ ผมอยากให้พี่น้องนึกภาพนี้ วันข้างหน้าเราจะไปได้ขนาดไหนนะครับเราค่อยมาว่ากันนะครับแต่วันนี้ผมต้องการที่จะ plant seed อันนี้ผมต้องการหว่านเมล็ดข้าวนี้ลงบนพื้น นะครับและให้พี่น้องไปพิจารณาดูช่วยกันรดน้ำ ช่วยกันแก้ไขช่วยกันปรับปรุงให้มันโตขึ้น นะครับ ถ้าเราประชาชนทั้งประเทศ77จังหวัด ได้ทำการประกาศเจตนารมณ์พร้อมกัน ในเวลาเดียวกันวันเดียวกันทั่วประเทศ ใครอยู่ใกล้วัด ไปที่วัดใครอยู่ใกล้โรงเรียนไปที่โรงเรียนใครไปไหนไม่ได้อยู่กับบ้านอยู่ครอบครัวแล้วเปล่งวาจาพร้อมกันทั่วประเทศ ความศักดิ์สิทธิ์และอำนาจ ของประชาชนจะบังเกิดขึ้น วันนี้ที่เราบอกว่าประชาชนไม่มีอำนาจรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยไม่มีอำนาจเพราะเรายังไม่ได้สร้างอำนาจนั้น แต่ก้าวแรกในการสร้างอำนาจของประชาชน ก็คือการประกาศเจตนารมณ์ของประชาชน นี่คือการสร้างอำนาจครับอาจารย์ ให้กับประชาชนไม่ใช่มาบอกความต้องการ ประชาชนไม่ได้พูดไม่ได้มาบอกความต้องการไม่ใช่ว่ากลุ่มนี้ต้องการมีความต้องการอีกกลุ่มนึงมีความต้องการ การประกาศเจตนารมณ์คือการสร้างอำนาจในก้าวแรกของประชาชน ที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้เปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองของประเทศนี้ แล้วไม่ว่าใครก็สามารถประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันได้ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ผมจะขออนุญาตนะครับ อ่าน คำประกาศเจตนารมณ์
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ที่เราได้ร่างขึ้นไว้นะครับแล้วก็ผมอยากจะให้อาจารย์หลังจากผมอ่านเสร็จแล้วให้อาจารย์ช่วยเสริมนะครับว่าเราจะปรับปรุงแก้ไข กันนะครับให้พี่น้องเนี่ยได้มีส่วนร่วมนะครับมันจะได้เป็นคำประกาศของ คำประกาศเจตนารมณ์ของประชาชนนะครับ โดยที่ประชาชนพี่น้องเรามีส่วนร่วมนะครับแล้ววันเวลาที่มาถึงนะครับเราจะประกาศร่วมกัน นะครับ คำประกาศเจตนารมณ์ของประชาชนชาวไทย ข้าพเจ้าปวงชนชาวไทย โดยมีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ ขอประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันเป็นสัจวาจาเพื่อเป็นสักขีพยานแด่ปณิธานของแผ่นดินไทยณวันที่ ครับ ข้าพเจ้าประกาศเจตนารมณ์ว่าประเทศไทยจงมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยบริบูรณ์ โดยยึดถือและยึดโยง6หลักการดังต่อไปนี้ 1. อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย 2. อำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยนำมาสู่การปกครองประเทศผ่านตัวแทนโดยเสียงส่วนใหญ่ของชนสัญชาติไทย 3. ประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพบริบูรณ์ ภายใต้หลักความเสมอภาค แห่งความเท่าเทียมในศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ โดยยึดโยงหลักกฎหมายที่ไม่เลือกปฏิบัติ 4. ไม่มีผู้ใด และหรือคณะใด จะอยู่เหนือกฎหมาย และหรือใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการกระทำใดๆอันก่อให้เกิดการมีอภิสิทธิ์ในการดำรงตนในสังคมไทย 5. จะไม่มีกฎหมายใดและหรือคณะใดๆในวันหน้าจะมีบริบทและหรือการกระทำใดๆที่สามารถขัดต่อปณิธานแห่งเจตนารมณ์ที่ถูกประกาศไว้ณวันนี้ 6. จะไม่มีผู้ใดและหรือคณะใดๆในการหน้าจะมาล้มล้างเจตนารมณ์ที่ประกาศไว้ณวันนี้ ข้าพเจ้าขอเจตนารมณ์ที่ข้าพเจ้าประกาศณวันนี้จงอยู่คู่ประเทศไทยตลอดชั่วนิจนิรันดร์กาลเพื่อประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้าของปวงชนชาวไทยและลูกหลานไทยสืบไป ประกาศณวันที่ พี่น้องลองนึกดูครับ77จังหวัด ประชาชนไทยทั่วประเทศ เปล่งสัจวาจาเจตนารมณ์นี้ร่วมกันณวันเวลาเดียวกันแล้วปักหมุดสร้างเสา ขึ้นในประเทศไทยเพื่อเป็นเครื่องค้ำจุนเพื่อเป็นเครื่องยืนยันแสดงถึงเจตนารมณ์ นะครับ ของประชาชนไทยไม่ว่าไออีตัวใดที่เป็นเผด็จการจะมากระทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับสร้างรัฐธรรมนูญบัดซบขึ้นมานะครับ แล้วผิดเพี้ยนไปจากเจตนารมณ์ที่ประชาชนไทยได้ประกาศไว้ มันย่อมทำไม่ได้มันจะไม่มีความชอบธรรมจะไม่มีข้ออ้างใดๆ และเจตนารมณ์ของประชาชนไทยก็จะไม่มีวันหมดไปเพราะตราบใดที่ประชาชนไทยยังอยู่ประเทศไทยยังอยู่เจตนารมณ์นี้ยังอยู่ เพราะมันคือเจตนารมณ์ของประชาชน ไม่ใช่เจตนารมณ์ของคณะ ใดคณะหนึ่ง ถ้าเราทำได้อย่างนี้ในวันข้างหน้าไม่ว่าใครจะมาเขียนรัฐธรรมนูญ เอาแต่ละข้อรัฐธรรมนูญมาเทียบ มีข้อไหนที่ขัดต่อเจตนารมณ์ที่ว่าประชาชนมีสิทธิเสรีภาพบริบูรณ์ภายใต้หลักความเสมอภาคแห่งความเท่าเทียมในศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์หรือไม่ มันจะขัดหรือไม่ นะครับกฎหมายในอนาคตจะขัดหรือไม่ กับข้อที่ว่าไม่มีผู้ใดและหรือคณะใดจะอยู่เหนือกฎหมายและใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการกระทำใดๆอันก่อให้เกิดมีอภิสิทธิ์ในการดำรงตนในสังคมไทย จะไม่มีใครมาบอกว่าสวต้องมาจากการเลือกตั้งเพราะการประกาศเจตนารมณ์ของประชาชนทั่วประเทศพูดเอาไว้ชัดเจนว่าอำนาจอธิปไตยต้องเป็นของปวงชนชาวไทยนำมาสู่การปกครองประเทศ ผ่านตัวแทน โดยเสียงส่วนใหญ่ของชนสัญชาติไทย ถ้าประชาชนไทยนะครับ ได้สลัก จารึกเจตนารมณ์นี้ลงบนแผ่นดิน พร้อมกันทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็น บวรศักดิ์สุวรรณโนหรือหลีชัย มีชัยรุชุพันธ์หรือไออีตัวใดก็แล้วแต่ จะสามารถมาเขียนรัฐธรรมนูญ บัดซบ ให้กับคนสัญชาติไทยได้อีกต่อไป จะไม่มี ภูมิพล9 10 11ที่ไหน ที่จะมามีอภิสิทธิ์ในการดำรงตนในสังคมไทยได้อีกต่อไป จะไม่มีใครมายึดอำนาจแล้วเอาเพียงแค่ลายเซ็นของคนคนเดียว มาบอกว่านี่คือความชอบธรรมเพราะจะขัดต่อเจตนารมณ์ของประชาชนนะครับที่ได้ถูกประกาศไว้ นะครับว่าจะไม่มีกฎหมายใดและหรือคณะใดในวันหน้าจะมีบริบทและหรือการกระทำใดๆที่ขัดต่อปณิธานแห่งเจตนารมณ์ที่ถูกประกาศไว้ณวันนี้ และถ้าเราเปลี่ยนแปลงการปกครองเราประกาศร่วมเจตนารมณ์ร่วมกันเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างน้อยเจตนารมณ์นี้จะได้ถูกบันทึกเอาไว้ นะครับ ในฐานะที่ประชาชนประกาศพร้อมกันพูดเหมือนกันทั่วประเทศณวันเวลาเดียวกัน ที่ในการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่จะไม่มีใครขโมย หรือขมายนะครับ อำนาจอธิปไตยไปจากประชาชน ในวันข้างหน้า เกิดการปฏิวัติขึ้นมาการปฏิวัตินะฮะไม่ใช่ยึดอำนาจเกิดการปฏิวัติขึ้นมา ในประเทศไทย นั่นไม่ได้ความว่านั่นไม่ได้หมายความว่าปฏิวัติเสร็จแล้วจะเป็นประชาธิปไตย ผู้นำปฏิวัติ อาจจะเปลี่ยนใจเกิดความโลภ ทำตัวเป็นเผด็จการซะเอง นะครับ เปลี่ยนจากมหิดลมาเป็น อำมหิต ก็ได้ แต่ถ้าเราประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันไว้ก่อนหน้านั้น จะไม่มีบุคคลใดที่จะมาเอาอำนาจอธิปไตยไปจากประชาชนไทยได้อีก ความสุขประโยชน์สุขที่พี่น้องประชาชนจะมีได้ อนาคตที่พี่น้องประชาชนจะมีได้ ก็ต่อเมื่อพี่น้องประชาชนมีอำนาจอธิปไตยบริบูรณ์นั่นคือผู้ถืออำนาจของประเทศร่วมกันเท่านั้น ไม่มากไปกว่านั้นไม่น้อยไปกว่านั้น ตราบใดที่ประเทศไทยมีอำนาจอธิปไตยของปวงชนที่กษัตริย์ยังเป็นผู้ใช้อยู่ตราบนั้นจะไม่มีประชาธิปไตยในประเทศไทย ความยุติธรรมก็ไม่เกิด โอกาสก็ไม่มี ถ้าพี่น้องเราไม่อยากเจ็บไม่อยากจน เราจะต้องเอาอำนาจอธิปไตยของเราคืนมา และก้าวแรกที่เราจะสร้างอำนาจประชาชน นั่นก็คือ ใช้การประกาศเจตนารมณ์เป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะอยู่กลุ่มไหน สาขาอาชีพใด ท่านจะเป็นเหลืองหรือท่านจะเป็นแดง เจตนารมณ์นี้คือเจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์ สำหรับประชาชน เราประกาศร่วมกันได้ และเจตนารมณ์นี้แหละ มันจะเป็นแก่น ในความชอบธรรมในการก้าวสู่ไปข้างหน้าเพื่อปฏิวัติประเทศไทยเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองให้เป็นประชาธิปไตยอันสมบูรณ์ ครับอาจารย์เชิญครับ
โอ้ฟังนะคะ หนักแน่นมากๆเลยคุณสตรองคะ พี่น้องในห้องไลน์นะคะที่กำลังฟังอยู่กับพร้อมๆกับพวกเรานะคะบอกว่าจดไม่ทัน ขอซ้ำ นะคะเพราะกำลังสรุปแล้วก็แจกจ่ายกันนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมี Word ตามคำที่คุณสตรองได้นำเสนอมาเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะไป แปะไว้ในห้องของ นะคะไปวางไว้ในห้องกลุ่มต่างๆนะคะพี่น้องแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยมันเป็นรายการสดนะคะพี่น้องอยากฟังอีกรอบนึงค่ะ คุณสตรองนะคะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
อีกรอบนึงค่ะนะคะเพราะว่าพี่น้องก็อยากจะ
ครับครับ
ฟังตัวหลักเนี่ยนะคะอันนี้ก็จะชัดเจนมากว่า
ครับ
มันคือสิ่งที่เรียกว่า preamble ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือเจตนารมณ์นะคะที่คุณจะไปแก้ไขหรือว่าเพิ่มเติมหรือว่าคิด ข้อกฎหมายอะไรเนี่ยที่ยิบย่อยมาก็ตามเนี่ยต้องไม่ขัดต่อเจตนารมณ์อันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ที่คุณสตรองเสนอเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงมากในยุคของเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยนะเดี๋ยวพี่น้องสามารถจะไปทำเป็นภาพนะคะแล้วก็ประกาศทุกวันเนี่ยนะคะเราอาจจะยังมาประกาศด้วยเสียงไม่ได้เนี่ยนะคะแต่ว่าเราสามารถจะสื่อสารในเทคโนโลยีโซเชียลมีเดียเนี่ย
ถูกต้องครับอาจารย์
ทุกเช้าทุกกลางคืนที่แทนที่คุณจะไปส่งดอกไม้กันเนี่ยนะคะ เปลี่ยนเป็นส่งเจตนารมณ์นะคำประกาศเจตนารมณ์ของประชาชนถ้าท่านเห็นด้วยนะคะเดี๋ยวก็คงจะมีการทำ เรียกว่าภาพประกอบกันต่อไปค่ะคุณสตรองแต่ตอนนี้ให้คุณสตรองอ่านอีกรอบหนึ่งค่ะ เชิญค่ะ
ครับ ครับอาจารย์ครับ ข้าพเจ้า ปวงชนชาวไทย โดยมีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ ขอประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันเป็นสัจวาจาและเพื่อเป็นสักขีพยานแด่ปณิธานของแผ่นดินไทย ข้าพเจ้าประกาศเจตนารมณ์ว่าประเทศไทย จงมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยบริบูรณ์ โดยยึดถือและยึดโยง6หลักการดังต่อไปนี้ 1. อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย 2. อำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยนำมาสู่การปกครองประเทศผ่านตัวแทนโดยเสียงส่วนใหญ่ของชนสัญชาติไทย 3. ประชาชนมีสิทธิ และเสรีภาพบริบูรณ์ภายใต้หลักความเสมอภาคแห่งความเท่าเทียมในศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ โดยยึดโยงหลักกฎหมายที่ไม่เลือกปฏิบัติ 4. ไม่มีผู้ใด และหรือคณะใดจะอยู่เหนือกฎหมายและหรือใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการกระทำใดๆอันก่อให้เกิดมีอภิสิทธิ์ในการดำรงตนในสังคมไทย 5. จะไม่มีกฎหมายใดและหรือคณะใดๆในวันหน้าจะมีบริบทและหรือการกระทำใดๆที่สามารถขัดต่อปณิธานแห่งเจตนารมณ์ที่ถูกประกาศไว้ณวันนี้ 6. จะไม่มีผู้ใดและหรือคณะใดๆในการหน้าจะมาล้มล้างเจตนารมณ์ที่ประกาศไว้ณวันนี้ ขอเจตนารมณ์ที่ข้าพเจ้าประกาศณวันนี้ จงอยู่คู่ประเทศไทยตลอดชั่วนิจนิรันดร์กาลเพื่อประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้าของปวงชนชาวไทยและลูกหลานไทยสืบไป ครับอาจารย์ ครับ ครับ คำประกาศเจตนารมณ์ของประชาชนชาวไทย ข้าพเจ้าปวงชนชาวไทย โดยมีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ ขอประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันเป็นสัจวาจาเพื่อเป็นสักขีพยานแด่ปณิธานของแผ่นดินไทยณวันที่ ครับ ข้าพเจ้าประกาศเจตนารมณ์ว่าประเทศไทยจงมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยบริบูรณ์ โดยยึดถือและยึดโยง6หลักการดังต่อไปนี้ 1. อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย 2. อำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยนำมาสู่การปกครองประเทศผ่านตัวแทนโดยเสียงส่วนใหญ่ของชนสัญชาติไทย 3. ประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพบริบูรณ์ ภายใต้หลักความเสมอภาคแห่งความเท่าเทียมในศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ โดยยึดโยงหลักกฎหมายที่ไม่เลือกปฏิบัติ 4. ไม่มีผู้ใด และหรือคณะใด จะอยู่เหนือกฎหมายและหรือใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการกระทำใดๆอันก่อให้เกิดการมีอภิสิทธิ์ในการดำรงตนในสังคมไทย 5. จะไม่มีกฎหมายใดและหรือคณะใดๆในวันหน้าจะมีบริบทและหรือการกระทำใดๆที่สามารถขัดต่อปณิธานแห่งเจตนารมณ์ที่ถูกประกาศไว้ณวันนี้ 6. จะไม่มีผู้ใดและหรือคณะใดๆในการหน้าจะมาล้มล้างเจตนารมณ์ที่ประกาศไว้ณวันนี้ ข้าพเจ้าขอเจตนารมณ์ที่ข้าพเจ้าประกาศณวันนี้จงอยู่คู่ประเทศไทยตลอดชั่วนิจนิรันดร์กาลเพื่อประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้าของปวงชนชาวไทยและลูกหลานไทยสืบไป ประกาศณวันที่ นะครับ คำประกาศเจตนารมณ์ของประชาชนชาวไทย ข้าพเจ้าปวงชนชาวไทย โดยมีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ ขอประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันเป็นสัจวาจาเพื่อเป็นสักขีพยานแด่ปณิธานของแผ่นดินไทยณวันที่ ข้าพเจ้าประกาศเจตนารมณ์ว่าประเทศไทยจงมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยบริบูรณ์ โดยยึดถือและยึดโยง6หลักการดังต่อไปนี้ 1. อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย 2. อำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยนำมาสู่การปกครองประเทศผ่านตัวแทนโดยเสียงส่วนใหญ่ของชนสัญชาติไทย 3. ประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพบริบูรณ์ภายใต้หลักความเสมอภาคแห่งความเท่าเทียมในศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์โดยยึดโยงหลักกฎหมายที่ไม่เลือกปฏิบัติ 4. ไม่มีผู้ใด และหรือคณะใด จะอยู่เหนือกฎหมายและหรือใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการกระทำใดๆอันก่อให้เกิดการมีอภิสิทธิ์ในการดำรงตนในสังคมไทย 5. จะไม่มีกฎหมายใดและหรือคณะใดๆในวันหน้าจะมีบริบทและหรือการกระทำใดๆที่สามารถขัดต่อปณิธานแห่งเจตนารมณ์ที่ถูกประกาศไว้ณวันนี้ 6. จะไม่มีผู้ใดและหรือคณะใดๆในการหน้าจะมาล้มล้างเจตนารมณ์ที่ประกาศไว้ณวันนี้ ข้าพเจ้าขอเจตนารมณ์ที่ข้าพเจ้าประกาศณวันนี้จงอยู่คู่ประเทศไทยตลอดชั่วนิจนิรันดร์กาลเพื่อประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้าของปวงชนชาวไทยและลูกหลานไทยสืบไป ประกาศณวันที่ นะครับ
ประชาชน